สวัสดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงทุกคนเด้อ ตอนนี้แม่มอนมาตลาดนาแกเด้อ มาเลาะตลาดนาแก อำเภอนาแกเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่แม่มอนคือสิบ่ได้ซื้อหยังดอก เลาะเบิ่งก่อน ว่ามันสิมีแนวเป็นตาซื้อบ่หรือบ่ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ไปคนละทางกับสาวอ้น สาวมนไปคนละทาง แม่มอนมาทางนี้ผู้เดียวเด้อ คิงก็ถ่ายคลิปให้นางมน กะหน้าก็ถ่ายคลิป กะหน้าคลิปไผคลิปมัน เบิ่งไปนำกัน มีอิหยังตลาดนาแก มีอิหยังมากมาย เบิ่งไปนำกันเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อาหารการกินหลายเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องขายหลาย ตลาดอันนี้ใหญ่เติบอยู่เด้อ ตลาดนี้ ปลาแห้ง เลาะเบิ่งก่อน มีอิหยัง คันเห็นแนวเป็นตากินก็แม่มอนก็สิซื้อ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง มีหยังแน่ตลาดนาแกเนาะ มาเบิ่งไปนำกัน
หิวน้ำมาก็มามุดมุด น้ำก็มันเย็นแล้วก็บ่หิวเลย ลงต่ออีก
แม่มอนพาเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เลาะตลาดนาแกเบิ่งไปนำกัน บ่เห็นว่ามีอิหยังน่ากิน มีแต่ผักแต่หญ้า บ่เห็นว่ามีอิหยังเนาะ นกหยังเนาะ นกก็มีนกขายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นกกระทา คือสิเป็นนกกระทา มีคนขาย สบายดี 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 อาตีน้อย สบายดี
สบายดีจ้า
มาพ้อตีน้อย เลาะไปเลาะมาก็มาพ้อกัน
อันเดียวมัน
<laughs> เน่ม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  เบิ่ง แม่ก็เลาะไปนี่แหละ กะหน้า กะหน้า <laughs> นี่สะออนหมากเผ็ดเนาะ งามแท้ เออ ลุงสบายดี มาเจอทางนี้อีกพี่น้อง มาเจอลุงนะคะ มาหน้าน้อย เบิ่งไปนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวเอามาข้างนอก ก็บ่เห็นมีแนวกินอีหยังเนาะ มีแต่ผักแต่หญ้าซื่อๆ แมงกิโล โอ้ย เห็ดไข่ ไข่มดแดงก็มีเนาะยามนี้
เห็ดไข่อ้าย เห็ดหอมจ้า
ไข่มดแดง
ปิ้งป่น 50 บาทค่ะ ดมเลย เอาไหมจ้า 10 บาทค่ะ สามอัน 20 จ้ะ
กระถิน ใผสิกินหนังนี่
สามอัน หนังเค็ม 100 เดียวจ้า หนังเค็ม
กล้วยไข่ แถวนี้ก็แถวขายผลไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ขายลอดช่องของหวาน กล้วยงาม กล้วยหอม งามงาม นี่ก็ขนม ขนมปลาหมึก เท่าใดขนมเท่าใดเนี่ย
20 บาทครับ
20 บาท เอาขนมกันเด้อพี่น้อง 20 บาท
สามถุง 50 ข้าวโพดนำบ่ แล้วแต่ปลาหวานบ่ครับ
โอ้ มันจะกดอะไรวะ ขนมโซนนี่เด้อพี่น้อง ขนมจะขนมแนวนี้ แบบนี้แซ่บอยู่บ่เนาะ จักบาทจ้ะ จักบาทนี่ 20 บาท โอ้ เอาสองชิ้น เอาสองชิ้น
ขายกินก็ได้เด้อ
ฮะ ไปเป็นขายให้แม่แหน่
ตัวนี้ก็คือกันบ่
แม่นครับ
ซื้อขนม จ้า เอามาเลยค่ะ โอ้ บักแน่นะ นะ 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 ตายยิบน้อยๆ นี่นะ คนที่ยังก็อยากไล่จะนอนบ่ ไป ไป ป๋าเถิบเฮา เถิบเฮาซะเนาะ อันนี้หลานน้อย อันนั้นยิบเลยนะ
เอ้า แม่ อุ้มเอาหลานนี่ บ่ไหวแล้ว
จะถ่ายนะ
โอ้ พอแล้ว ซื้อๆ หลายๆ แม่ ขนมหาเปลืองเงิน พอแล้ว น้าอุ้มเอาในลูกน้า เอาคือบ่อุ้มเอาลูกแน่
กิน ซื้อไปกินเด็ก
โอ้ มีแต่ขนมเลยเด้อ พอเลยเด้อ ซื้ออันนี้ละพอเด้อ
เออ พอแล้ว
มันหลายแล้ว โอ้ เบิดหลายร้อยแล้ว พอแล้ว
พอ ถุงจักบาท
ฮะ เมื่อกี้นี่ว่าพอแล้วได้พี่น้อง
กินน้ำหวานนี่
เขาอยากนั่งกินเลยเนี่ย เด็กกินอยู่เลย
ลุงกินบ่หวาน เออ เอาถุงเดียวเขาไปกินแล้ว มีทอนเขาว่า มีบอกไม่น้อย
ย่างดีๆ ลูก น้า อุ้มลูกดีๆ นะกว่า เฮ็ดแนวนั้นเจ้านะ ตายแหละ
คลิปนี้คิงก็สิได้ขอลา FC หมดทุกคนเด้อค่ะเด้อ แม่ทมอนเพิ่นมาฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่มอนคนใจสู้เด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ธรรมชาติพี่น้อง ตอนแลง